การทำอะไรที่แปลกและแตกต่าง หรือมีจุดยืนอะไรที่มันพิสดารกว่าคนรอบข้าง คุณย่อมได้ยินเสียงของคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณแน่นอน แต่จงยืนหยัดในจุดที่คุณยืน แม้หนทางที่คุณยืนมันอาจจะไม่ราบเรียบ แต่จงอย่าเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้นในตลาด เพราะวันนี้ความแปลกและแตกต่างเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้คุณขายได้ เพราะวันนี้ถ้าคุณทำในสิ่งที่เหมือนเหมือนกับคนทั่วๆไป คุณจะสามารถไปแข่งกับคนที่เขามาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วในตลาดได้ยังไง จงเป็นเบอร์หนึ่งในทางของตัวคุณเองค่ะ อย่าไปเป็นเบอร์สองเบอร์สามในเส้นทางที่คนเขาเดินไว้แล้วค่ะ จงยืนหยัดและมั่นคงในจุดที่คุณเป็น รักษาความแตกต่างในตัวคุณไว้ แล้วนั่นล่ะค่ะ จะนำความมั่งคั่งมาสู่ธุรกิจที่คุณทำอยู่ ส่วนเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากไว้ค่ะ
จะขอปรารถนาสิ่งใดมาแค่เพียงเจ้าจ้าเอามือซ้ายแตะมือขวาภาวนาได้ตามต้องการอยากจะหวังแต่สิ่งใดแต่ดังใจแค่เพียงเจ้าจ้าเอามือซ้ายแตะมือขวาพูดออกมาเจ้าจ้าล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 า
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could wait to on you.